ปีนะครับพี่เขาสิบเจ็ดโอ้ห่างกันสามปีเองนะโอ้พอดีเลยนะครับครอบครัวชุดนี้ นี่ไงแม่เขานี่ มีแม่ของเขานะครับ
แขนตัวพอดีเป๊ะ
นี่แม่ของเขาอยู่นี่เองนี่ ปังขวัญเออไม่ใช่แม่คำตันนะ แม่คำตันคือแม่ของโชคดีกับปังขวัญนะครับนี่ แม่เขาสวยไหม นี่ลูกๆเขาเลยนี่ ถามว่าแม่เขาจำลูกเขาได้ไหมครับจำได้นะครับผมครับดูดีครับบรรยากาศที่ปางเราในวันนี้นะครับโอ้โหหมอกควันเยอะเลยนะครับผมพื้นที่ตรงนี้นะครับที่ปางเราตอนนี้นะครับผม <laughs> บนดอยนะครับก็อากาศ ไม่ดีเหมือนกันนะครับ ถ้าด้านล่างจะขนาดไหนกันนะครับผมดูดิครับ สวัสดีครับวันนี้เราก็ เอฟ ซี นะครับผมมาหา ช้างหล่อนะครับช้างหนุ่มช้างหล่อนะครับ นี่ฮะพายปางขวัญนะครับผม กับควานมิมี่นะครับอ๋อไม่ใช่มิมี่นะครับพูดผิดนะฮะควานเก่าของเขามิมี่ออกไปแล้วอันนี้เจเจนะครับผมโอ้โห นี่พี่เจนะครับเจเจของเรานะครับควานปางขวัญนะครับผมซึ่ง เป็นควานใหม่นะครับผมก็ไม่ได้ใหม่ละตอนนี้นานแล้วนะครับ อยู่ด้วยกันนานละนี่ฮะ ปางขวัญนี่เป็นช้างที่เกิดที่ปางเราเลยนะครับ พ่อเป็นสีดอนะครับหล่อมาก หล่อสุดๆนะ ได้ไหน อาบน้ำข้างล่างนู่นนะโอเคนะครับนี่นะ วันนี้มามารู้จักนะครับ ปังขวัญกันหน่อยนะครับผมหนุ่มหล่ออนาคตไกลนะครับ หล่อหล่อมากๆนะครับตัวยาวนะครับผม ต้องบอกเลยว่าเป็นพี่ของโชคดีนะครับผม นี่ อายุตัวใดละ
ปี
เจ็ดอ่ะสิบเจ็ดอ่ะสิบเจ็ดปีแล้วเนาะ โอ้โหสูงเท่าไหร่เนี่ยได้วัดไหมเนี่ย
สูงน่าจะเกินร้อยยี่สิบ
<laughs> เม็ดกว่าเนาะเม็ดกว่า
สูงสูงมากเลยก็ถึงก็ก็น่าจะประมาณนั้นแหละ
อ่าน่าจะเม็ดกว่า ครับเม็ดกว่านะโอ้โหหล่อนะตัวยาวนะครับผม นี่ควานเก่าเขาแล้วเนี่ยเนี่ยตอนะ เมื่อก่อนนี่ตอนโชว์นี่ ปังขวัญแล้วนะตอนะวาดรูปเตะบอล
เตะบอลครับผม
ถ้าถ้ายังให้ วาดรูปเตะบอลได้อยู่ไหม
ตอนนี้ถ้ามีก็
ได้อยู่เนอะ
ก็ต้องตื่นตื่นอีกนิดนึง
อะไรอะไรอะไรอันนี้ควานใหม่นี่ยังไม่เคยเนาะยังไม่เคยคือมาถึงก็ เขาไม่มีโชว์ไม่มีแหย่งละ ช้างมา โอ้โหคำแก้วมานะครับสีดอกคำแก้วของเรา นี่นี่โอ้โหตัวเล็กนะตัวใหญ่กวนต้องมีคูด้วยนะเออ สีดอกคำแก้วครับนี่ช้างเล็กนะ
ตัวเล็กแต่ใจใหญ่นะ
เออตัวเล็กอันนี้เป็นช้างที่ซื้อมานะครับไม่ได้เกิดที่นี่ นี่ย้อมแมวนะเมื่อก่อนนี้ว่าจะซื้อช้างพลายนะครับ นี่เขาบอกว่ายังงายังไม่ออกมายาวนะครับผมเป็นช้างพลายที่ไหนได้นะครับเป็นสีดอเฉยนะครับผม นี่ฮะบางขวัญเรายังกลัวเลยนะ แก่เขาแก่กว่านะครับ โอเคนะครับเราปาไป ชมนะครับปางขวัญกันหน่อยนะครับผม โอ้โหนี่ด้านบนก็จะเป็น พังบัว พังบัวขาวนะครับผมนี่ ตัวใหญ่นะช่วงนี้ไม่หลุดบ่อยช่วงนี้หลุดเมื่อเมื่อครั้งก่อนนะตอนนี้ไม่หลุดละ นี่อันนี้จะเป็นบ้านควานใช่ไหมครับ ห้องแถว นี่ ปางขวัญนะครับผมนี่นะครับ อันนี้จะเป็นช้างที่มาต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับก็จะมี นั่นไงครับ สยามนะครับผม โอ้โหนะครับวันนี้จะดูหนุ่มหล่อหน่อยนะครับ วันนี้หนุ่มหล่อเขาจะมาอยู่รับท่องเที่ยวนะครับนี่ก็จะเป็นกะกันนะ นี่จะเป็นบานเย็น ปู่บานเย็นนะงายาว อ๋อไม่ใช่งายาวสิเมื่อก่อนงายาว งาหลุดแล้วนะครับ โอ้โหนักท่องเที่ยวก็น้อยมากนะครับช่วงนี้อากาศไม่ค่อยดีนะครับผม อ่ะบางขวัญเราดูดิครับผมนี่ เอาฟ้าไปแล้วเหรอ โอ้โหนะครับวันนี้ก็มาเจอโชคดีพอดีเลยนะครับอาบน้ำอยู่พอดี ดูครับผมอ่าฮะนั่นพายน้อยนะ นี่ควานเขาดูแลสองเชือกเลยนะครับนี่ บางขวัญนะครับผม อ๋อฮะเป็นไงพี่กรณ์ ยังไม่หายตกมันเหรอพายน้อยอ่ะ ยังไม่หายเนาะ ดูครับนี่สองพี่น้องนะวันนี้มา ก็อยู่เวรด้วยกันนะครับอยู่ตอนเราท่องเที่ยวด้วยกันเลย
ลงเพลงเพลงลงเพ
นี่
ลงเพลเลย ลงเพลเลย ลงเพลแล้ว
นี่จะเป็นโชคดีนะครับนี่เป็นปังขวัญพี่ของเขานะครับผมนี่ นี่โอ้โห อาบน้ำครับอาบน้ำนี่ครับพี่เขานะครับ สิบเจ็ดปีนะครับพี่เขานะครับแต่น้องเขานี่ก็น่าจะสิบกว่าปีนี่แหละนะครับประมาณ อายุเท่าไหร่แล้วพี่กรณ์โชคดีอายุเท่าไหร่นะ อายุเท่าไหร่นะ สิบสี่นะครับพี่เขาสิบเจ็ดโอ้ห่างกันสามปีเองนะโอ้พอดีเลยนะครับครอบครัวชุดนี้ นี่ไงแม่เขานี่ มีแม่ของเขานะครับ
แขวนตัวพอดีเป๊ะ
นี่แม่ของเขาอยู่นี่เองนี่ ปังขวัญเออไม่ใช่แม่คำตันนะ แม่คำตันคือแม่ของโชคดีกับปังขวัญนะครับนี่ แม่เขาสวยไหม นี่ลูกๆเขาเลยนี่ ถามว่าแม่เขาจำลูกเขาได้ไหมครับจำได้นะครับผม นี่ฮะบางทีแต่เขาไม่ยอมรับเท่านั้นนะครับถามว่าจำได้จำได้นะครับผม นี่ฮะ ก็ โชคดีก็ไปแล้วนะครับผมนี่ไปรับท่องเที่ยวนะครับ อันนี้จะเป็นปังขวัญนะครับอาบน้ำต่อนะครับผม งาสวยนะ ตัวใหญ่เร็วมากเลยนะครับ หุ่นเหมือนแม่เหมือนพ่อเลยนะครับผม พ่อก็เป็นสีดอนะครับผม พ่อเดียวกันแม่เดียวกันนะครับ โชคดีกับปังขวัญนะครับ ดูครับ ผิวพรรณสวยนะ เป็นช้างเด็กอยู่นะครับ อายุสิบเจ็ดปีนะครับ ดูครับ โอ้อาบน้ำเขาหน่อยนะ
ดีเป๊ะเลยนะ
โอ้งาแตกเหมือนกันแล้วเนี่ย
พัน
อ่ะเล่นงาเหมือนกันเนาะ เล่นโซ่เหมือนกัน
นี่
เออ
ทำไมหอมนี่แต่นี่หล่อ
อ่าโซ่เล่นตลอดเลย ช้างเราไม่รู้นะเดี๋ยวนี้เล่นชอบใช้งางัดโซ่นะ ประมาณแบบว่าเขาคันนะคันงาอะไรประมาณนี้นะ สวยนะครับหน้าเผือกสวยนะเหมือนแม่เขาเลยพ่อเขาก็สวยนะครับหล่อมาก แต่พ่อเป็นสีดอนะครับ
เอา เอาเนี่ย
อาบน้ำดื่มน้ำ
เด็กนะ
อ่าฮะดื่มน้ำ ตอนนี้อยู่ได้อยู่ด้วยกันได้กี่ปีละ
หนึ่ง หนึ่งปีกับสองเดือน
หนึ่งปีกับสองเดือนแล้วเนาะโอ้เรารู้ใจแล้วตอนนี้รู้ใจละ
ก็รู้ใจละ
อ๋อ <laughs> สิบเจ็ดปีเนาะโอ้ ตามหลักนี่สิบเจ็ดปีนะถ้าบางบางตัวก็น่าตกมันได้เนาะอายุสิบสี่นี่ก็เริ่มตกมันได้นะครับ เฉพาะเป็นบางเชือกนะครับ ยังไม่เสร็จเลยยังไม่เสร็จ <laughs> เดี๋ยวไปแล้วนะครับคืออยากจะไปรับท่องเที่ยวแล้วนะครับตอนนี้นะ เนื่องจากว่าหิวนะครับหิวกล้วย ล้างดีๆก่อน อ่ะเอาเอาจะไปละ <laughs> ช้างก็รีบนะครับรีบจะกินนะฮะรีบจะไปกินนะ ขี้เกียจอาบน้ำนะครับผมอยากจะไปกินกล้วยแล้วนะครับ หมุนตัวหน่อยนะครับผม
ลง ลง ลงเออ เอาดีๆก่อนไม่สะอาดเลยเออ
<laughs> ล้างดีๆก่อน เป็นช้างที่หวัดดีไม่มีเสียงเนาะใช่ป่ะ ไม่มีเสียงเนาะเวลาเขาหวัดดีเนี่ย ช้างบางเชือกพรสวรรค์เขาไม่มีนะครับคือเขา สอนให้มีเสียงแต่เขาไม่มีนะครับปางขวัญไม่มีเลยนะครับเวลาเขาหวัดดีเขาจะใช้ งวงเคาะพื้นนะครับ
ไอ้คอสไอ้คอส
<laughs>
เอานี่โอเคเอาเลย เออเอาดิเออ
นี่เขาว่าดีนะเขาว่าดีคือย่อเข่าขาลงนะประมาณเท่านี้นะครับ
เอาดิ เอา มา
นี่นะ โอเคนะครับตอนนี้ก็อาบน้ำมาเสร็จสิ้นแล้วนะครับผมนี่นะครับควานก็จะพาไปอยู่ รับนักท่องเที่ยวแล้วนะครับตอนนี้นะ หล่อเลยนะครับผมสุดหล่อของเรา
ไป
พร้อมแล้วนะครับ
ถึงเวลาไป
นี่โชคดีรอแล้วตรงนู้นนะ นี่ไงโชคดีรอแล้วนะครับผมโชคดีเราก็จะ พี่กรณ์เราผูกดอยนะครับผมดูครับก็จะมอมแมมหน่อย นี่จะดูสวยหน่อยนะครับ ปังขวานนะครับนี่สองพี่น้องนะครับดูห่างกัน ห่างกันสามปีเองนะครับผมแม่เดียวกันพ่อเดียวกันนะครับ นี่นะครับเขาก็ยัง ถามว่าเขารู้จักเอ่อ เป็นพี่เป็นน้องกันไหมน่าจะรู้นะครับผมน่าจะรู้แหละครับผมแต่เพียงแต่เราไม่รู้ว่าเขา เอ่อ มีปฏิกิริยากันยังไงนะครับผมน่าจะรู้จักกันนะครับแม่เดียวกันด้วยอย่างเงี้ยนะครับผม นี่ก็เหมือนกันมากเลยนะครับเหมือนกันเป็นพี่น้องกันสายเลือดเดียวกันนะครับพ่อเดียวกันด้วยนะครับผม นี่ครับปางขวัญนะครับโชคดีนะครับนี่ฮะ โชคดี ไงโชค โอ้เล่นงานหมดเลยนะโชคเรา ดู ปางขวัญนะครับดูครับงายังไม่เล่นนะไม่ได้เล่นงาด้วยเล่นไม่เยอะหนูดูงาเขายังขาวเลยส่วนโชคดีเราเล่นงาจนเปลือก เปลือกสีขาวๆนี่หลุดมาแล้วนะฮะนี่กินด้วยกันเนาะ โอ้แย่งกันดูเขาแย่งกัน <laughs> ไม่ทันคนโตนะฮะคนโตนี่แข็งแรงกว่า เอาละครับบิดหน้าหนีแล้ว เอา นี่นะครับผมก็พี่น้องกันจริงๆนะครับ พี่น้องที่รัก รักกันมากนะอยู่ด้วยกันได้นะครับดูฮะ โชคดีก็ไม่ยอมนะขอกินนะดู ดูดิ อ้าวโชคดีฉลาดกว่านะครับมีมีเหน็บด้วยอ้าวโชคดีเราฉลาดกว่านะ เหน็บไปกินเฉยเลยอ้าว หนีแล้วนะครับผมนี่นะครับ โอ้นี่บรรยากาศที่ปางเรานะครับตอนนี้ก็เปลี่ยนกะกันแล้วตอนนี้ก็เป็นชุดใหม่มาอยู่นะครับจะมี นี่ก็ไล่เรียงกันดูเลย ก็เชือกแรกจะเป็นทองสานะครับอยู่ด้านในนู่นนะทองสา นี่จะเป็นทองไทยนะครับผม เป็นช้างงาที่ งาจะ ดูโค้งเข้าหากันนะครับผมดูฮะ อันนี้อายุเท่ากับปังขวัญนะอายุสิบเจ็ด สิบแปดนี่แหละนะครับผมอายุไล่เรียงกันเลยนะครับผมเป็น อันนี้จะเป็นพ่ออีกพ่อก็เป็นช้างพลายนะครับแม่เป็น เป็นอีกเชือกไม่ใช่แม่ของโชคดีเขานะครับผมนี่นะนุ้งหนิงนะครับแม่ของนุ้งหนิง ก็สวยนะครับ ทองไทย นี่ก็จะเป็นแม่ของมีนาครับ แม่สวยนะครับผม แม่สวยนะครับแม่สวย ชื่อสวยนะครับผม นี่ ยังไงคำ นี่ <laughs> อันนี้รอนักท่องเที่ยวเนาะ
เลี้ยงไม่เคยครับ
ยังไม่ช่วยเนาะเออ
วันนี้ต้องตัดยาพ่อง วันละสี่ห้ามัด
อ๋อหญ้าหญ้าไม่พอกิน
ครับไม่พอกินครับต้องไปตัด
โอ้โหไม่มีพอกินต้องตัดหญ้านะครับนี่
จริงๆต้องตัดทุกวันครับ
อ๋อ
วันละ
นี่นะครับผม
เจ็ดแปดมัด
เจ็ดแปดมัดเนาะ
ครับ
วันนี้ก็ตัดอีก
วันนี้ก็ต้องไปตัด
ตัดทุกวันนะครับเนื่องจากบรรยากาศก็นักท่องเที่ยวก็อาจจะน้อยนะครับ อากาศเชียงใหม่ก็ไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยนะครับผมหมอกควันเยอะนะฮะ
ตอนตอนนี้มันเจ็บ
แสบตาอืม
เนี่ย ตายอยู่
โอเคนะครับนี่นะพี่ควานก็ดูแลอย่างดีฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็ เชิญเรียนเชิญนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมมาเที่ยวหาที่ปางช้างแม่สาได้นะครับเหล่าช้างก็ รอนะครับต้อนรับนะครับยินดีมากๆเลยนะครับนี่ก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ นี่ฮะโชคดีครับปางขวัญนะครับ สองพี่น้องที่อายุก็ไล่เรียงกันนะครับแล้วก็ความหล่อก็ ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับผมนี่ฮะหล่อเล็กหล่อใหญ่นะครับผมแม่เดียวกันด้วยนะครับฝาแฝด โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีนะครับ